วาสนาหรือว่าต้นทุนชีวิตเป็นสิ่งที่ทุกคนมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดครับแต่ทุกคนมีมันไม่เท่ากันและไม่มีทางเหมือนกันได้ครับบางคนเกิดมามีพร้อมทุกอย่างครับบางคนเกิดมาเริ่มจากศูนย์บางคนเกิดมาชีวิตติดลบก็มีครับมันคือความจริงที่ไม่แฟร์ครับแต่มันก็คือความจริงที่เลี่ยงไม่ได้อยู่ดีครับถ้าเรามัวแต่เอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับคนที่ทุกข์ที่สุดคนที่เหนื่อยที่สุดคนที่เศร้าที่สุดก็คงไม่พ้นตัวเราเองอยู่ดีใช่ไหมครับวาสนาหรือว่าต้นทุนชีวิตมันเป็นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับแต่สิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้คือวิธีในการดำเนินชีวิตครับหยุดแข่งขันกับผู้อื่นครับหยุดเปรียบเทียบกับผู้อื่นแล้วมาแข่งขันแค่กับตัวเองก็พอแล้วครับโฟกัสในสิ่งที่ทำเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำความสุขมันจะค่อยๆกลับมาสู่ตัวเราอีกครั้งนึงครับรวมถึงความภูมิใจที่มันจะค่อยๆเติบโตมาในร่างกายเราด้วยถึงแม้ว่าเราจะเลือกเกิดไม่ได้มีต้นทุนชีวิตหรือว่าวาสนาไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับแต่เราทุกคนมีสิทธิ์ในการใช้ชีวิตเพื่อที่จะสร้างต้นทุนชีวิตใหม่ให้กับอนาคตของตัวเองรวมถึงลูกๆและหลานๆของเราด้วยก็เหมือนเช่นเคยนะครับขอขอบพระคุณคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเสมอนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ